พี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึง 5 เคล็ดลับสำหรับ มือใหม่ในการเริ่มต้นเทรด Forex นะครับเดี๋ยวเรามารู้จักตลาด Forex กันก่อนเนาะ Forex เนี่ยมันนะครับผมย่อมาจาก Foreign Exchange นะครับหรือ สกุลเงินนะครับสกุลเงินระหว่างประเทศนั่นแหละนะครับถ้าเอาแบบสั้นๆเนาะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย นะครับอย่างแรกเลยการเตรียมพร้อมก่อนลงทุนในตลาด Forex นะครับอย่างแรกเลยคือเรื่องของการศึกษา Forex ว่าตลาด Forex จะเป็นยังไงนะครับผม หรือว่า อาจจะศึกษาว่ามันเทรดยังไงหรือใช้แอปอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับลองมาศึกษาดูได้ใน YouTube อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผมอย่างที่2การเลือกโบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถืออันนี้ค่อนข้างสำคัญเนาะโบรกเกอร์เนี่ยเป็นตัวกลางระหว่าง Forex นะครับแล้วก็ในส่วนของแอปเทรดนะครับเพื่อที่เราเนี่ยฝากเงินนะครับผมเพื่อเข้าไปเทรดนั่นเอง นั่นแหละนะครับผมฝากและถอนนั่นเองนะครับเนาะ นะครับต่อมาจะเป็นเรื่องของการฝึกฝนเทรดบนบัญชี demo นะครับถามว่าทำไมถึงต้องฝึกฝนในส่วนของบัญชี demo แน่นอนครับว่าก่อนที่เราจะลงทุนจริงให้เราลองฝึกกดเล่นดูก่อนนะครับว่า อ๋อมันการใช้งานแบบนี้อ๋อมันเป็นแบบนี้การซื้อการขายมันเป็นแบบนี้อ๋อปิดออเดอร์แบบนี้แบบนี้เป็นต้น หรืออาจจะทดสอบในส่วนของกลยุทธ์แบบนี้เป็นได้นะครับผมอันนี้เนาะนะครับก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับสำหรับมือใหม่ ต่อมาทัศนคตินะครับทัศนคติและมุมมองที่ดีต่อการลงทุนเนี่ยนะครับอย่างแรกเลยคือเรื่องของการอดทนและยืดหยุ่น นะครับถามว่าทำไมถึงต้องอดทนเนาะแน่นอนครับว่าตลาด Forex เนี่ยมันค่อนข้างเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับอย่างอาจจะมีข่าวสงครามโลกนะครับหรืออาจจะมีการลดดอกเบี้ยอะไรแบบนี้เป็นต้น นะครับผมเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาให้ ทันนะครับโอเคไหมอย่างที่2คือเรื่องการตั้งเป้าหมายและแผนการเทรดนะครับผมการตั้งเป้าหมายและแผนการเทรดเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญในส่วนของตลาด Forex นะครับผม แน่นอนครับว่าการตั้งเป้าหมายเนี่ยการเทรดของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะมีทุนหลักร้อยบางคนอาจจะมี มากกว่าร้อยนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมแต่ถ้า ที่สำคัญเลยผมว่าให้แนะนำให้ตั้งนะครับเล่นตามเป้าหมายถ้าหากมันถึงแล้วหรือหากติดลบไปแล้วเนี่ยเราก็ควรพักเทรดอะไรแบบนี้เป็นต้นเราก็เล่นตามแผนไม่ควรจะเล่นนอกแผนนะครับผม เนาะนะครับ ต่อมาการควบคุมอารมณ์นะครับผมอย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์ นะครับ ถามว่าทำไมถึงเราต้องควบคุมตลอดเวลาแน่นอนครับว่าการควบคุมอารมณ์เนี่ยมันช่วยให้เราเข้าไปเพราะ ไม่เข้าด้วยอารมณ์นั่นเองนะครับหรือว่าเราจะซื้อออเดอร์1สัก1ออเดอร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นออเดอร์ buy หรือออเดอร์ sell เนี่ยเราก็ควรวิเคราะห์จากแท่งเทียนแนวต้านแนวรับหรือ supply หรือ FVG อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเราไม่ควรเข้าด้วยอารมณ์อ๋อเห็นแท่งเขียวขึ้นแล้วเราควรจะเข้าอะไรแบบหรือ follow buy หรือ follow sell อะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ยไม่ควรนะครับการแทนที่เราจะแบบติดลบ2ไม้หรืออาจจะแบบ วันนี้เสีย2ไม้กลายเป็นเราอาจจะเสียมากกว่า2ไม้ก็เป็นได้นะครับเราอาจจะมาเสียใจที่หลังอะไรแบบนี้ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดนะครับแต่ถ้า ทางที่ดีที่สุดควบคุมอารมณ์จะดีที่สุดนะครับผมเนาะ ต่อมานะครับผมการวิเคราะห์และทบทวนการเทรด ถามว่าการวิเคราะห์และทบทวนการเทรดเนี่ยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับมือใหม่เนาะถามว่าทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเทรดเดอร์มือใหม่หรือมือเก่าก็ต้องทบทวนเหมือนกันนะ ถามว่าทำไมเราต้องบันทึกนะครับผม บันทึกการเทรดนะครับผมบันทึกการเทรดว่าเราเข้าไปเพราะอะไรอะไรแบบนี้เป็นต้นว่าเราเข้าเพราะ buy เงื่อนไข1 2 3 4อะไรแบบนี้ต้นอ๋อพอเรากลับมาย้อนดูอ๋อเหตุผลเนี่ยเราเข้าไปเพราะมันมีแบบนี้แบบนี้เงื่อนไข1 2 3อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ต่อมาวิเคราะห์การเทรดนะครับหาสาเหตุของความสำเร็จและความล้มเหลวนะครับวิเคราะห์การเทรดเนี่ยก็อาจจะวิเคราะห์จากกราฟวิเคราะห์แท่งเทียนศึกษาแท่งเทียนอะไรแบบนี้ต้นก็ได้นะครับผมเนาะอันนี้ก็ถือว่าช่วยได้หรือวิเคราะห์เทคนิคใหม่ๆแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับจากต่อมาข้อ3เนี่ยปรับปรุงกลยุทธ์การเทรดนะครับปรับปรุงกลยุทธ์เนี่ยก็มาจากข้อ2นั่นแหละนะครับผมก็เรียนรู้จากความล้มเหลว อันไหนที่เราแบบแพ้ซ้ำๆเนี่ยเราก็มาดูว่าเราแพ้เพราะอะไรอ๋อ เราแพ้เพราะเงื่อนไขนี้เราเข้าไปอ๋อเราลองเปลี่ยนกลยุทธ์ดูไหมลองไปเทรดแบบนี้ดูไหมอาจจะหาจังหวะหรือหาจุดเข้าที่มันดีกว่านี้อะไรแบบนี้เป็นต้นอาจจะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับผมโอเคไหม ต่อมาเทคนิคการเทรด Forex สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับอย่างแรกเลยคือวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับศึกษา แผนภูมิและใช้เครื่องมือวิเคราะห์นะครับ ศึกษาแผนภูมิในที่นี้คือการที่เราอาจจะดูศึกษาแท่งเทียนนะครับอาจจะใช้เครื่องมือที่เราแบบง่ายๆดูก่อนอย่าง Fibo อย่างเงี้ย ตี Fibo อาจจะหาจุดเข้าในส่วนของ Golden Zone หรือ 61.8 อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผมอย่างเงี้ยลองใช้ในส่วนของ Demo แล้วลองตีเล่นดูก่อนนะครับแล้วก็ลองไปเข้า 61.8 ดูอะไรแบบนี้ไม่ได้ก็ได้ครับผม ต่อมานะครับของการวิเคราะห์ทางพื้นฐานนะครับวิเคราะห์เนี่ยก็อาจจะเป็นวิเคราะห์ในเรื่องของข่าวสารต่างๆไม่ว่าข่าวสงครามหรือข่าวต่างๆนะที่มีทั้งในเพจ Facebook หรือเพจ YouTube นะครับก็ลองเข้าไปศึกษาได้ผมว่า แน่นอนครับว่า มีหลายช่องทางนะมีหลายช่องทางที่ให้ได้ศึกษาเรื่องปัจจัยพวกนี้แต่ถ้าใครที่แบบไม่ได้แบบสายอันนี้สายข่าวอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบศึกษาพื้นฐานเรื่องเทคนิคการเทรดดูก็ได้นะครับผมว่ามีหลายช่องเลยนะครับเนาะ ต่อมากลยุทธ์การเทรดนะครับกลยุทธ์การเทรดเนี่ยแน่นอนครับว่ากลยุทธ์การเทรดเนี่ยนะครับผมก็อาจจะเลือก กลยุทธ์ที่เหมาะสมกับเราบางคนอาจจะเทรดเทคนิคที่แบบ sideway หรือ SMC แบบนี้เป็นต้นอาจจะเทรดระยะสั้นนะ เล่นแบบสั้นๆเก็บสั้นๆแบบนี้อาจจะกดใหญ่แบบนี้ก็ได้เช่นกันเนาะแต่ก็หาเทคนิคที่เหมาะกับตัวเรานะครับผมโอเคไหมจะได้เทรดแล้วไม่เครียดนะครับ ต่อมาการบริหารความเสี่ยงและจัดการเงินลงทุนนะครับอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสำคัญเลยเพราะว่าการกำหนด เงินลงทุนเนี่ยนะครับ การกำหนดลงทุนเนี่ยนะครับก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเนาะนะครับบางคนนะ ถ้าเป็นมือใหม่ผมแนะนำลองสัก 30-50 เหรียญดูก่อน แต่ถ้าใครที่พอมีประสบการณ์มากขึ้นแล้วก็ลองสัก 300 แบบนี้ก็ได้นะฮะ300 แบบเนี้ยนะครับก็ถือว่าช่วยได้ระดับหนึ่งถามว่าทำไมนะครับแน่นอนครับว่าเงินลงทุนก็ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับยกตัวอย่างเช่นเวลาถ้าเราอยากได้กำไรสัก 30 เหรียญต่อวันแบบเสถียรเนี่ยถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่ก็ต้องดูเงินลงทุนว่าเงินลงทุนเราเนี่ยมัน make sense ไหมนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเรามีพอร์ต 300 แต่เราอยากได้ 30 เหรียญถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับแต่ต้องกดแบบ 0.03 เก็บ 500 อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะแบบเก็บ หลายไม้หน่อยอะไรแบบนี้เป็นต้น แต่จะดีกว่าไหมถ้าเราอาจจะแบบเพิ่มเงินลงทุนไปนิดนึงจาก 300 เป็น 1,000 เหรียญแล้วก็กดสัก 0.05 แบบนี้น่าจะชิลมากขึ้นนะครับชิลมากขึ้น ดีกว่าเรา มีทุนน้อยแต่เราไปกด overtrade ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้นะครับแต่อาจจะค่อนข้างเสี่ยงไปนะถ้าใครที่แบบรับไม่ไหวนะครับผมเนาะ ต่อมาการใช้ stop loss นะครับ การใช้ stop loss เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสำคัญเลยถามว่าการ stop loss เนี่ยคือการจุดยอมแพ้นั่นเองแล้วแน่นอนครับว่าไม่มีใครแบบมานั่งเฝ้ากราฟได้ทั้งวัน การมี stop loss ก็มีช่วยได้ระดับหนึ่งนะตรงที่ว่า เราเนี่ย ตั้ง stop loss มาที่ราคาราคาหนึ่งแล้วกันเนาะยกตัวอย่างนะครับผมว่าเราตั้งตรงนี้ พอกราฟมาถึงราคาเนี้ยแน่นอนครับว่ามันก็จะตัดออเดอร์ของเราไปนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเรา stop loss ไว้ประมาณ 400 จุด กดหลอดไป 0.03 นะครับเราก็ติดลบอยู่ประมาณ 12 เหรียญอะไรแบบนี้เป็นต้น แต่ถ้าเราไม่ตั้ง stop loss ล่ะ แน่นอนครับว่ามันก็จาก 12 เหรียญเนี่ยจากที่เราตั้ง stop loss ไว้ 400 เนี่ยมันกลายเป็นอาจจะมากกว่า 12 อาจจะกลายเป็น 20 หรืออาจจะมากกว่า 20 แบบนี้เป็นต้น อาจจะลากไปถึงพอร์ตแตกเลยก็ได้เนาะนะครับ ต่อมานะครับหลีกเลี่ยงการเทรดเกินตัวนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะ สำคัญนะบางคนอาจจะงงเหมือนกันเนาะ หลีกเลี่ยงการเทรดเนี่ยคือยังไงเนาะบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับแน่นอนครับว่าบางคนแน่นอนครับว่าบางคนเนี่ยอยากรวยไวนะอันนี้ผมเข้าใจเลย บางคนยังมีพอร์ต100เหรียญแต่อยาก all in ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิด แต่แน่นอนครับว่า ถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆมันอาจจะติดเป็นนิสัยนะครับผมแนะนำให้ลองหลีกเลี่ยงดู แล้วก็กดหลอดแบบชิวๆเล่นแบบชิวๆนะครับโอเคไหมดีกว่าเราไป all in แล้วมันพลาดขึ้นมาแล้วเรา ไม่มีกระสุนไว้เล่นในหน้าเทรด ใหม่ๆนะครับโอเคไหม ต่อมานะครับความอดทนและวินัยในการเทรด Forex นะครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องของแผนการเทรดแน่นอนครับว่าเราต้องเล่นตามแผน ถ้าเราไม่มีแผนเนี่ยผมว่ามันก็ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แหละนะครับแต่มันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงอยู่ดีในการเข้าออเดอร์แต่ละครั้งเราอาจจะเข้าไปเพราะ ไม่มีเงื่อนไขหรือไม่มีอะไรมา confirm อะไรแบบนี้มันก็ค่อนข้างที่เสี่ยงหรือทำให้พอร์ตของเราเนี่ยอาจจะเติบโตได้ช้านะอาจจะแบบขึ้นขึ้นลงลงสวิงนะครับแต่การมีแผนการเทรดที่ชัดเจนเนี่ยอาจจะช่วยให้เราเนี่ยพอร์ตเติบโตมากขึ้นและทำให้เรามีวินัยในการเทรดมากขึ้นนะครับต่อมาจัดการเวลานะครับจัดการเวลาเนี่ยคือการที่เราเทรด โดยที่เราเนี่ยไม่มานั่งเฝ้ากราฟทั้งวัน เราอาจจะจำกัดเวลาโดยอาจจะเทรดสักวันละชั่วโมงหรืออาจจะเทรดวันละ3ชั่วโมงแบบนี้ช่วงเลิกงานหรือช่วงเลิกเรียนแบบนี้ก็ถือว่าช่วยได้ นะครับผมต่อมาในเรื่องของการตั้งเป้าหมายการตั้งเป้าหมายก็สำคัญ นะครับบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยตั้งไม่จำเป็นหรอก นะครับผมเทรดไปเรื่อยๆไหนๆก็ได้แล้ว TP วันนี้ TP เยอะวันนี้มันวันของเราอะไรแบบนี้ก็อาจจะแบบกดเพิ่มนะครับแทนที่แบบตอนแรกอาจจะได้แบบประมาณ50เหรียญแล้วไปมาจาก50เหรียญติดลบ50เหรียญอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะ นะครับถ้าถึงเป้าหมายแล้วผมก็แนะนำว่าให้คนพักเทรดดีกว่านะครับ ความสำเร็จนะครับความสำเร็จก็มาจากการเรียนรู้นั่นแหละนะการพัฒนาตัวเองนะครับการศึกษาเทคนิคใหม่ๆหรือเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของเรานั่นแหละนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมก็ประมาณนี้ก็ถือว่า ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับหรืออาจจะเห็นอะไรบางอย่างนะครับในสิ่งที่ผมพูดไป เนาะนะครับผมก็ถือว่า อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยนะครับเทรด อย่างระมัดระวังนะครับอย่าลืม MM กันด้วยด้วยความเป็นห่วงนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วก็อย่าลืมนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ